พระปิ่นสีมณีสยามทั่วเขตคามแท้สองพระสุภาษีประดับเมืองประดับฟ้าประดับจักรีแพ่ไมตีแผ่ภัยสารอเนกอนันต์พระทรงพิกผืนดินเป็นคุณค่าพระทรงชุบผืนป่าสัสุขสันพระทรงสืบศิลปาชีพมหัศจรรย์พระทรงสร้างทางแห่งฝันราสุกใจ ขอพระแม่เป็นขวัญชาติเป็นขวัญลูกขอพระแม่เป็นผู้ปลูกความสดใสขอพระแม่เป็นขวัญฟ้าประชาไทยขอพระแม่เป็นหลักใยไทยนิรันด์ด้วยก้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านางสุภาพรเทียนชัยนายกเหล่ากาชาติจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาติจังหวัดสระแก้ว